บัตรนี้วันที่21มกราคม2568เป็นวันที่19ที่ข้าพเจ้าน, 3, จน,นางสามสินตนาต้นงามขอถวายสียงสวดสาธยายพระสวดพระปริษตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยาบูชาแด่คู่บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทอ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัจฉุเทวตาสัทธามังุนิราชศสสุสนันตุสักขโมกขทังสักเคกามีจรูปเบคิริสิขะดาัตาเทจันตาริเควิมานีทีเปรตเถจักามีตะลุวะนะค้าหนะนเคหะวัตถุมาหิเเต,เตีภูมาจใจยันตุเทวาชาลาธาละวิสะมังยักขะ ยัคขะคันทัพระนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวะระวัจจานางสาธโวมีสุนันตุธรรมสวราการลอายมพะทันตาธรรมสวราการลอายมพะทันตาธรรมสวราการลอายมพะทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตาตยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปุชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปุชยามะอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปุชยามะ บทที่ t t าส,สา sickness, มบทกาบพระตนาไตอะระหังสมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะวันตังอภิวา, discord, วาเทมิสวะขาโตภะคะตาธโมธรรมังนมัสสามิสุปฏิปโนภะคะโตสาวะกะสังโฆสังขังนมามิบทที่สี่บทสวดนะมะการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสมาสัมพุทธัสสะ บทที่5บทสวดไตรสรณะมนาปาถะพุทธังสรณนังคชามิธัมมังสรณนังคชามิสังฆังสรณะังขชามิทุติยมปิพุทธังสรณนังคชามิทุติยมปิธัมมังสรณนังคชามิทุติยมปิสังฆังสรณนังคชามิตติยมปิพุทธังสรณนังขชามิตติยมปงธัมมังสรณนังคชามิตติยมปิสังฆังสรณนังขชามิ บทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิมีสารนังอัญญงพุทโธมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิมีโหตุสัพพทานัตถิมีสารนังอัญญงธรรมโมมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิมีโหตุสัพพทานัตถิมีสารนังอัญญงสังโฆมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิมีโหตุสัพพทา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภควาอัางค์สมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปนโนสุกโตโลกพิทูนตโลปุลริชธรรมมาซาติบทที่แปธรรมานุสติสวะคาโตภควตาธรรมุสันทิทิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติบทที่9สังขานุสติสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีามจ สามีจิตปฏิปนุพระกัโตทาวกสังโฆยะที่ทางจตาริบริสัยยุคานิอัฐาบริสสะปุคละเอสสะพุทธโตทาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกเนิโยอนุตตลังคุญยเขตตังโลกัสสติ